สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาพบกับคุณกิตติสิงหาปัตย์นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวกันถึง Favorite of the Year สระแล้วผมนิ่มมากเราใช้ตั้งแต่มัธยมสะอาดหมดจดมาก เป็นอะไรที่หนีผมหน้าม้าแล้ว สวยมากเยี่ยมเลย ของปีนี้นะคะที่เป็นโหมด skincare นะคะ ก็ปีนี้นะคะทุกท่านต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยที่จริงๆแล้วมีความ mindset เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือจริงๆ favorite ปีนี้ไม่ได้มีเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีแบบทุกหมวดเท่ากับปีที่แล้ว เนื่องจากว่าฉุกคิดมาได้ว่าวันหนึ่งตอนที่แบบนอนๆอยู่ก็คิดว่าทำไมเราถึงต้องซื้อของที่มันเป็นหมวดเดิมๆซ้ำๆใหม่ๆเรื่อยๆแล้วก็ใช้ของเก่าไม่เคยหมดเลย ไม่เคยหมดจริงๆทุกคนคือมันเหมือนมันซื้อมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ของเก่าก็คือไม่ได้ใช้แล้วก็วางทิ้งวางทิ้งอะไรเงี้ยก็เลยพยายามขุดของเก่าๆหรือว่าของที่มันใช้ค้างไว้อยู่ขึ้นมาใช้นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อของใหม่ในปีนี้แต่ว่ามันก็มีอยู่บ้าง <laughs> ทุกคนจะแบบปิดดีกว่า มันก็พอจะมีอยู่บ้าง แต่ว่าก็อยากจะบอก mindset นี้ให้กับทุกคนว่าบางของบางอย่างเงี้ยแบบมันยังมีของเก่าอยู่ก็เลยอยากจะใช้ให้หมดอะไรเงี้ยเป็นการรักโลกขึ้นมาประมาณหนึ่งนะคะ <laughs> โอเค พูดแล้วเหมือนแก้ตัวปะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเรามีอะไรกันบ้างนะคะในปีนี้ ซึ่ง favorite ของปีนี้เนี่ยก็จะมีหลายหมวดหมู่นั่นแหละ ก็ครบตั้งแต่ล้างหน้าไปยันทำผมเครื่องทำผมอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะ ไปดูกันเลย ของอย่างแรกนะคะที่รู้สึกว่าต้องใช้เป็นประจำนะคะ ก็คือพวก cleansing นะ cleansing ที่เป็น oil เนี่ยก็ยังเป็นอันเดิมๆอยู่หรือเปล่านะ อันเดิมๆของเราก็คือน้องคนนี้เป็นชูเยมุระนะคะ แต่ว่าอันนี้มีหลายสูตรมา อันนี้ก็เป็นสูตรที่ชอบคือเป็นสูตรขวดสีน้ำตาล อันนี้ก็จริงๆแล้วก็คือใช้มาขวดแรกหมดไปแล้ว อันนี้ก็ขึ้นขวดที่สองแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีขวดพวกสีม่วงๆอะไรเงี้ยก็คือใช้มาตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็น cleansing water ที่แนะนำทุกคนเพราะว่าหนึ่งไม่ใช่ water cleansing oil ที่แนะนำทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันล้างสะอาดมากนะคะ พวกมาสคาร่ากันน้ำอะไรเงี้ยออกหมดจดมากๆ แล้วก็ไม่แสบตาด้วยนะ กลิ่นผ่อนคลายดี แล้วก็ texture เวลาที่เรานวดลงไปเนี่ยมันทำให้ไม่แสบตาแล้วก็เครื่องสำอางที่มันติดอยู่บนหน้าเนี่ยมันหลุดออกมาจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เพราะว่ามันแพงค่ะทุกคน เราไม่ต้องใช้เยอะเพราะว่ามันแพงจริงๆ อันเนี้ยก็ปั๊มเดียวล้างได้ทั้งหน้าแล้วนะคะ อันเนี้ยก็ชอบมากๆนะ เป็นของที่แนะนำให้ซื้อในปีนี้นะคะของชูค่ะ ถ้าเป็นแบบทิชชู่อะไรเงี้ยก็ยังชอบอันเดิมๆอยู่นะคะ ก็คือน้องคนนี้อันนี้เป็นของซอฟเน่นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจจะเป็นคาคาเป็นน้องไลอันเนาะ แล้วก็น้องคนนี้เนี่ยเขาห่อใหญ่กว่าเดิมด้วยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าซอฟเน่เนี่ยช่วงหลังๆทิชชู่เขาเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มขึ้น แรกสุดเลยที่ออกมา ทุกคนจะชอบบ่นว่าเฮ้ยทิชชู่เขามันแอบแข็งๆหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยเขาทำทิชชู่มาใหม่ มันก็เลยแบบนิ่มลงแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันใช้งานสะดวกดีพกไปไหนก็ได้ เช็ดออกจริง มันคาร่าแข็งๆก็เช็ดออก ไปทะเลก็เช็ดออก หรือว่าบางทีแบบสวอตเครื่องสำอางอะไรเงี้ยก็เอามาเช็ดได้นะ ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอันที่คุ้มค่าคุ้มราคาในการซื้อนะคะ เพราะว่าไม่แพงด้วยแล้วก็ใช้ได้บ่อยๆนะ อ่อนโยนไม่แสบตาเหมือนกัน ของอย่างที่สามที่เป็น favorite ในปีนี้ไม่น่าเชื่อเลยต้องขอโทษทุกคนด้วยที่เคยบอกว่าจะไม่ใช้เครื่องล้างหน้าเพราะว่าเสียเวลา แต่ว่าฟังก่อน sister คือหลังจากที่ใช้มาแล้วเนี่ยจะบอกว่าน้องเขาดีมากๆ อันนี้คือ Foreo นะคะ แต่ว่ารุ่นที่นุกใช้มันเป็น Lollipop อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันอันเล็กแล้วก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะ แต่ก็ก็แพงอยู่ก็น่าจะสี่ห้าพันปะจะบอกว่าขอสาบานว่ามันไม่เหมือนเครื่องล้างหน้าเยี่ห้ออื่นที่ทุกคนเคยเห็นมาในตลาดนึกออกปะคือหนูก็มีเครื่องล้างหน้าหลายยี่ห้อที่บ้านนะ มีแบบคนส่งมาให้บ้างหรืออะไรเงี้ย มันก็ล้างแล้วมันรู้สึกว่าซิลิโคนของมันตรงเนี้ยมันไม่นุ่มๆเท่ากับของ Foreo นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันดีมากแล้วก็สะอาดหมดจดมากทุกซอกทุกมุมนะคะ ยิ่งเวลามันนิ่มๆแล้วแบบมันถูๆอะไรเงี้ย มันทำให้พวกสิวเซียนสิวอุดตันอะไรเงี้ยมันน้อยลงมากนะคะ อันเนี้ยก็คิดว่าเป็นอันที่ชอบมากๆในปีนี้เหมือนกันนะ น้องสีม่วงน่ารักดี ติดที่ว่ามันแพงนั่นแหละก็เลยแบบ นิดนึงอะเนาะ เย่ของต่อไปนะคะที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือน้องในหมวดของการล้างหน้า ซึ่งจริงๆแล้วล้างหน้าปีนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าอันนี้เคยชอบไปปีที่แล้วหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าจะ เพราะว่าอันแรกจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นซันวาซูนะคะ อันนี้จะเป็น Gentle Cleansing Foam คือที่ชอบเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยกลิ่นมันอโรมามากๆนะคะ คือล้างแล้วมันแบบสะอาดหอมพี่บอยก็ชอบอันนี้เหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันดีเนาะแล้วก็ล้างแล้วมันสดชื่นดีนะคะฟองไม่ได้เยอะเอาลงมาคืนด้วยได้เออถึงขั้นต้องเอาลงไปคืนนะคะ
เอาลงมาคืนด้วยด้วย
คือดูดิใช้มานานมากแล้วก็คือมันผ่อนคลายมากล้างสะอาดนะคะ แล้วล้างเสร็จเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบมีความรู้สึกว่ามันเอียดอาร์ตอะไรเงี้ยก็เป็นอันที่ชอบนะคะ แนะนำทุกคนเหมือนกันน่าจะขวดละประมาณพันหนึ่งก็แอบแพงเนาะแล้วอีกอันหนึ่งที่ชอบมากๆ คือมันน้องมาตอนท้ายๆปีคือแบรนด์เนี้ยนุรู้จักมานานหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาเพิ่งเริ่มเข้าไทยมานะคะกับทัชชาทัชชาตัวนี้เนี่ยเป็นโฟมล้างหน้าที่ตีตื้นขึ้นมากับ Dior ที่นุกชอบเลย ทุกคนจะเห็นว่าปีนี้นุกไม่มี Dior อยู่ ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้มากเพราะนุกใช้ Dior หมดประมาณสามหลอดแล้ว แต่ว่าน้องคนนี้ก็ตีตื้นขึ้นมานะคะ อันนี้เป็น The Rice Wash ของทัชชานะ เป็นโฟมล้างหน้าที่มีความเป็นเหมือน soft cream ที่เหมือนมันมีเม็ดข้าวเล็กๆ ที่มันไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ว่า feeling ในการลงไปที่หน้ามันจะเหมือนอะไรแบบมา scrub หน้าเรานิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้แบบแข็งๆนะ มันจะนิ่มๆอ่อนโยนอะไรเงี้ย สนใจสนใจ
หยุดก่อนตอนนี้ทำ most favorite เหรอ of the year เหรอ
เออ เออ
ถ้าคนดูเยอะอยากดูของพี่มั่งเปล่า
ไม่อยากไม่ อยากให้ทำไม่เอาไม่มีคนตัดแล้ว
most favorite of the year ของพี่บอสบ้างเปล่า
เออโอเค
อืมโน
ของพี่บอยก็คือแยกของหนูใช้อะ ถ้าเกิดว่าอยากดูของผู้ชาย request มาได้นะคะ
เออเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันไง
ได้ได้แล้วก็
พี่ก็มีเหมือนกัน
โอเค อันนี้ก็เป็นอันที่นุกชอบนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างอ่อนโยนแล้วก็เวลามันใช้คู่กับพวกเครื่องล้างหน้าแบบเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่ามันได้ scrub ไปด้วยแล้วมันรู้สึกดีนะ อันเนี้ยชอบมากๆนะ ไปลองดูได้ น่าจะ Sephora มีขาย มาถึงน้ำตบกันบ้างน้ำตบเนี่ยจะเป็นของอย่างแรกที่เราใช้หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จใช่ไหมอันเนี้ยก็จริงๆแล้วน้ำตบเนี่ยมีทั้งถูกทั้งแพงที่ชอบทั้งคู่นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือน้ำตบเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยเราคาดหวังผลลัพธ์ของมันแตกๆต่างๆกันไปถูกไหมเพราะฉะนั้นมาถึงอันแรกที่ชอบนะเป็นน้ำตบที่ถูกและดีที่ซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะใช้มาตั้งแต่อนุบาล แต่อ้อนแต่อ่อนนุกใช้ตั้งแต่มัธยมอันนี้คือฮาดาลาโบนะคะ ซึ่งเป็นสูตรแบบปกติ original เลยสีขาวนะ ที่ชอบเนี่ยอย่างแรกเลยคือมันชุ่มชื้นมากแล้วมันทำได้หลายอย่างมากๆจริงๆนะฮาดาลาโบมันเป็นแบบเหมือนไฮยามันเยอะใช่ไหมแล้วมันก็ชุ่มชื้นดีเอามามาร์กหน้าก็ได้เอามาตบก็ได้เอามาแบบทาตามรักลงรักแร้ซอกขาหนีบอะไรก็ได้หมดแล้วก็ไฮยาลูรอนของแบรนด์เนี้ยคือมันมีทั้งโมเลกุลใหญ่ทั้งโมเลกุลเล็กนะมันก็จะทำให้ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีแล้วนุกก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอันที่ใช้มานานแล้วแล้วมันก็ยังใช้อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เด็กแต่อ้อนแต่อ่อนนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า อันเนี้ยเป็นอันที่แนะนำสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีงบประมาณในใน skincare มากก็โอเคนะราคาแบบหลักร้อยเนาะมันเหมาะกับใครมันก็มันก็จะเหมาะกับคนที่แบบหน้าแห้งๆถ้าเกิดคนชอบถามว่าเฮ้ยหน้าหนาวใช้อะไรดีคะพี่หน้าแบบแห้งลอกมากเลยอะไรเงี้ยก็คือใช้อย่างนี้เป็นน้ำตบที่แบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะแล้วก็เวลาเราตบเนี่ยเราตบไปรอบนึงแล้วเราก็ตบซ้ำอีกรอบนึงมันก็จะเพิ่มความแบบหนืดของหน้ามากยิ่งขึ้นคือมันจะเติมเหมือนไปเติม double อะให้ผิวนะก็ขอ confirm ว่าใช้มาตั้งแต่อายุสิบสามแล้วตอนนี้ก็ยี่สิบห้าแล้ว <laughs> ทุกคนน่าจะเคยใช้อะไปลองดูได้มีหลายสูตรนะคะเอาแล้วแต่แบบที่เราชอบเลยนะดีจริงๆนะหน้าผดหน้าผื่นอะไรเงี้ยก็ตบๆไปมันไม่ระคายเคืองนะคะอ๋อแล้วจริงๆแล้วอ่ะนุกอ่ะชอบสูตรที่เป็นสีทองแล้วจริงๆสูตรสีทองเป็นสูตรที่นุกใช้บ่อยมากเพราะว่ารู้สึกว่าพกไปต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เอามาแบบใช้ได้มันชุ่มชื้นดีนะคะแต่ว่าสูตรที่ basic ที่สุดก็คืออันนี้ก็ดีเหมือนกันชอบมากๆค่ะมาถึงอีกอย่างหนึ่งที่เป็นน้ำตบเหมือนกันเนาะในปีนี้ที่แบบเขาเรียกว่าซื้อตอนที่โมโหนะมันก็จะเป็นแบบนี้คือวันนั้นไปเดินที่ห้างแล้วก็แบบจะทำอะไรดีอยากใช้เงินอะนึกออกไหมแต่ว่าแบบไม่อยากซื้อแบรนด์เนมแล้วเพราะว่ามันแพงค่ะก็เลยเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ La Mer มาแล้วก็ซื้อสิ่งนี้มาค่ะอันนี้เป็นน้ำตบ La Mer นะคะ The Treatment Lotion ก็เป็นน้ำตบราคาแพง แปดพัน เป็นน้ำตบที่จริงๆแล้วตีคู่กันมาได้นะแต่ว่า La Mer เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันตรงที่อันนี้มันจะช่วยเหมือนเรื่องของการปลอบประโลมฟื้นฟูผิวมากกว่าส่วนอันนี้มันจะเป็นการแบบเหมือนเติมน้ำให้ผิวมากกว่าซึ่งเราก็ไปเลือกกันเอาเองว่าเราจะใช้อะไรนึกออกปะที่เราอยากจะชุ่มชื้นบางทีเราอาจจะไม่ fresh รู้สึกหน้าเหี่ยวๆอะไรเงี้ยอันนี้ช่วยได้มากๆเลยค่ะคือตบไป texture มันดีมากคือมันเนียนมันนุ่มมากเลยลงไปแล้วก็คือดีนะคะแต่ว่าราคามันสูงไปหน่อยแต่ถามว่าหมดคนนี้เราจะซื้อใช้ต่อไหมก็จะซื้อใช้ต่อเพราะว่านุกคิดว่ามันเป็นเหมือน basic ของ La Mer ที่ค่อนข้างจะดีมากๆจริงๆนะแนะนำน้ำตบไปแล้วเนาะแล้วก็จะเป็นอย่างอื่นแหละที่ชอบในปีนี้นะคะไม่ได้ fix หมวดว่ามันจะต้องเป็นครีมเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะอย่างแรกเลยถ้ามันไม่ติด favorite ของปีนี้มันก็คงเป็นเรื่องที่ประหลาดที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยได้ยินมาก็คือน้องคนนี้นะคะน้อง Eucerin Double Booster Serum นะอันนี้ก็ยังชอบอยู่ชอบมากๆนะใช้มาเยอะมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยเรื่องของรอยดำได้ดีที่สุดเท่าที่ใช้มาของนุกส่วนตัวแล้วนะแล้วก็ใช้มาเยอะมากๆจริงๆเออก็ทุกคนคงรู้แล้วแหละว่านุกชอบตัวนี้ขนาดไหนก็คงไม่พูดเยอะนะคะแต่ก็แนะนำจริงๆนะไปลองดูได้ส่วนอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่เคยใช้มาก่อนเลยในชีวิตนี้เพราะว่าเคยใช้มาแล้วแบบมันเคยแพ้มาก่อนนะคะพวก Retin A นะคะ retinol นี้ใช้ของแบรนด์ Drunk Elephant นะคะก็จะเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเข้า Sephora มาไม่นานนะแล้วก็เนื้อครีมมันจะเป็นสีเหลืองๆเลยแล้วเวลาที่เอาไปทาเนี่ยเราจะทาพวกตรงที่มันเป็นพวกสิวอุดตันอะไรเงี้ยนะมันทำให้เหมือนช่วยให้ผิวอ่ะมันเปิดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้สิวอุดตันอ่ะมันแบบแห้งแล้วมันก็หลุดออกมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ตอนที่ใช้อันเนี้ยเป็นประจำอ่ะรู้สึกว่าสิวอุดตันอ่ะมันน้อยลงมากนะก็เลยชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะคะของ Drunk Elephant มาถึง eye cream กันบ้าง eye cream ของปีนี้เนี่ยก็ จริงๆแล้วถามว่าได้แบบชอบอะไรมากๆไหมก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าชอบน้องคนนี้ประมาณหนึ่งเพราะว่าน้องเขาทาแล้วมันมีความว่าตึง คือหนูไม่ได้ concern เรื่องใต้ตาดำแต่หนู concern เรื่องใต้ตาเหี่ยวเอออันนี้ก็คือทาแล้วมันค่อนข้างจะตึงนะคะของ Estee Lauder นะอันนี้เป็นเหมือนลายแพงที่สุดของของ Estee แล้วแล้วหนูก็ได้มาฟรีแล้วหนูก็ไม่ได้สนใจมันเลยจนแบบเหมือนเปิด Facebook ไปอ่านเหมือนโพสต์หนึ่งของใครก็ไม่รู้เขาก็บอกว่าแบบ eye cream Estee อันเนี้ยดีมากหนูก็แบบเฮ้ยต้องไปแกะมาลองแล้วอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ดีจริงๆเพราะว่าตัว eye cream เนี่ยมันค่อนข้างจะเหลวมากแล้วก็เหมือนให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ใต้ตาของเราเนี่ยมันตึงมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นอันที่ค่อนข้างชอบเหมือนกันต่อไปเรื่องของเซรั่มเนาะเซรั่มเนี่ยก็ยังจริงๆแล้วก็ยังชอบอันนี้มากๆอยู่นะคะยังหาอะไรมาทดแทนน้องไม่ได้ซึ่งน้องจะหมดแล้วแล้วก็ไม่น่าจะมีตังค์ซื้อใหม่นะคะโอเคอันนี้เป็น Dior นะคะเป็น Dior Prestige ที่เป็น La Micro Rose something อะไรสักอย่างหนึ่งเราทาแล้วมันจะหอมกุหลาบมากแล้วก็มันทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเงาแล้วก็ดูชุ่มชื้นหน้ามันดูแบบเนียนนะมันดูกระจ่างใสนะซึ่งลายนี้จริงๆแล้วเป็นของ Dior ที่นุกชอบมากๆทุกคนน่าจะรู้จากปีที่แล้วมาแล้วใช่ปะอันนี้ก็ยังเป็นของที่ชอบอยู่นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าวันนี้ไม่รู้จะทาอะไรอันนี้ก็จะเป็นของที่แบบเราหยิบขึ้นมาใช้ชอบมากๆเหมือนกันนะคะจริงๆแน่นอนว่าของที่มันใช้คู่กันอะมันก็เป็นครีมมาด้วยจริงๆแล้วชอบทั้งคู่เลยแต่พูดสองอันก็จะอวย Dior เกินไปเพราะ Dior ก็ไม่ได้จ้างฉันนึกออกปะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นของที่ชอบเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นครีมทาหน้าซึ่งไอ้พวกแบบเม็ด rose ของ Dior เนี้ยมันจะแบบแตกตัวแล้วพอเวลาเราลงไปที่ผิวมันจะเนียนมากๆเลยนะคะก็เลยชอบอันนี้เหมือนกันนะมันส่วนใหญ่ที่นุกเลือกใช้เนี่ยจะเป็นครีมที่ค่อนข้างจะเน้นเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ anti aging แบบเบาๆเป็นหลักนะคะทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ได้มีแบบ History of Who มี Sulwhasoo เหมือนปีก่อนๆเพราะว่าถามว่ายังชอบไหมยังชอบแต่ว่าถ้าเราเอาของเดิมๆมาเปิดให้ทุกคนดูมันก็แบบมันก็เบื่อนึกออกปะคืออะไรที่เคยชอบอะมันก็ยังชอบอยู่แล้วมันก็ยังใช้อยู่แต่ว่าบางอันมันก็หมดบางอันมันก็ไม่หมดอะไรเงี้ยถ้าเราเอาของเดิมๆมาเปิดมันก็ไม่ไม่มันปะเออก็เลยพยายามแบบเอาของใหม่ๆที่ชอบแบบมาเปิดให้ทุกคนดูนะคะน่าจะสนุกกว่าแล้วก็มีอันนี้อันนี้น่าจะออกมาปีนี้อันนี้เป็นของ It Cosmetics ค่ะ It Cosmetics เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่นุกค่อนข้างชอบเพราะว่าหนึ่ง ซี ซี ครีมเขาดีแล้วก็ครีมธรรมดาเขาก็ดีอันนี้เขาออกมาเป็นเหมือน feeling แบบ sleeping mask ซึ่งมันจะเป็นเนื้อแบบเจลลี่เห็นปะมันจะแบบ มันจะเหลวๆเจลลี่เจลลี่นิดนึงอะแล้วอันเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะที่เราเอาไว้ทาตอนที่ก่อนนอนแล้วมันรู้สึกแบบ fresh มากแล้วจะบอกว่าอันเนี้ยตื่นมาแล้วหน้าขาวมากตอนที่ลงผิวไปตอนแรกมันจะรู้สึกมีความรู้สึกแบบยิบยิบนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างตกใจว่าแบบทำไมมันยิบยิบมันแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตื่นตอนเช้ามาหน้าขาวมากแบบขาวมากจริงเอออันนี้ก็เลยเป็นของที่รู้สึกว่า ก็ดีนะเออแบบชอบเขาก็หอมดีด้วยผ่อนคลายดีนะคะไปลองใช้ดูได้ตื่นมาหน้าขาวมากจริงๆตกใจอะมาถึงของที่เป็นลิปมันบ้างดีกว่าเนาะลิปมันเนี่ยปีนี้มีตัวที่ตีตื้นน้อง La Mer มาแล้ว <laughs> คือตัวที่ชอบที่สุดก็ยังเป็นน้องคนเดิมนะคะ เป็น La Mer lip balm สามพัน บาท แพงนะ เออ เพิ่งรู้ราคา เพราะว่าปกติอะซื้อในเหมือน duty free เวลาออกไปต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็ลดราคาใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยซื้อช็อปไทยมาใช้หมดไป สาม กระปุกแล้วอะสุดยอด แล้วก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมัน สามพัน บาทหลังๆก็เลยแบบขมิบขมิบนิดนึงนะ แต่ว่าอันเนี้ยดีมากที่สุดจริงๆนะคะสำหรับคนที่แบบปากแห้งปากลอกอะไรเงี้ยลิปมัน La Mer คือที่หนึ่งในใจของนุกแต่ว่าที่สองในใจที่ตีตื้นเข้ามาแบบไม่น่าเชื่อคือน้องคนนี้ อันนี้คือคาวิลคาวิลเป็นแบรนด์เกาหลีที่เพิ่งเข้าไทยมาใน EVEANDBOY ไม่นาน แล้วอันเนี้ยเป็นลิป sleeping mask ที่ปกติเราจะไม่ค่อยชอบใช้เพราะว่าใช้ Laneige แล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันมีความมันๆเหนียวๆ แต่ว่าอันเนี้ยเวลาเราลงไปที่ปากนะ เนื้อมันจะแบบ melt มาก คือมันจะกลายเป็นแบบมันๆแบบสวยมาก คือลงแบบนึกว่าใช้เป็น gloss ได้เลย สวยมากๆนะ แล้วอันนี้ดีมาก คือสารภาพปะว่าเพิ่งเปิดมาใช้เมื่อวันก่อน แต่ชอบมากๆ ใช้มา สอง วันแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วแหละว่าเราจะชอบอะไรนานหรือไว แต่ว่าอันเนี้ยดีมากจริงๆนะ คือมันให้ความชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็เกาะอยู่ที่ปากจนถึงเช้านะคะ แล้วก็ทำให้ปากเราไม่เป็นแบบแผ่นๆเวลาเราทาลิปอะไรเงี้ย ชอบมากๆ แล้วก็น่าจะไม่แพงแบบห้าหกร้อยพอๆกันเออประมาณนั้นอะแต่ว่าใช้ดีมากจริงๆนะคะ ใครไม่เคยลองแนะนำให้ไปลอง มาถึงครีมกันแดดหน้าที่ทุกคนน่าจะรอฟังอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันมีน้องที่ที่เราชอบก็คือ Doctor Jart ใช่ไหมที่มัน discontinue ไปแล้ว คือไม่ทำแล้วนะคะ คือเขาจะเปลี่ยนรุ่น ก็เลยต้องหาตัวตายตัวแทนของ Doctor Jart มา ซึ่งปีนี้ก็ได้ลองครีมกันแดดหลายอันมาก แล้วก็เลิกใช้ Doctor Jart ไปเพราะว่ารู้ว่ามันจะไม่มีอีกแล้ว ก็ไม่อยากจะฝังใจนึกออกปะก็เลยต้องมาซบอันใหม่นะคะ อันแรกที่ชอบมากๆคือน้องคนนี้ อันเนี้ยมาตอนช่วงประมาณสัก สาม เดือนที่แล้วประมาณของ Lagom เป็นแบรนด์ของเกาหลีที่เพิ่งเข้าไทยมาเหมือนกันนะคะ ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยมันมีความเนื้อมันเป็นมีความเจลนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะชอบกันแดดที่มันเป็นเนื้อเจลๆอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีกลิ่นหายไปเลย คือ blend แล้วหายไปเลยนะคะ ก็เลยเป็นอันนึงที่ชอบมากๆ แล้วก็เวลาลงผิวไปเนี่ยมันรู้สึกสบายผิวแล้วสามารถใช้เยอะได้โดยที่ไม่ทำให้หน้าเหนียวหรือไม่ทำให้ makeup ของเราเนี่ยเปลี่ยนสีไป ก็เลยเป็นอันนึงที่ชอบนะ มันจะมันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นอโรมาอโรมานิดนึงอ่ะ มันจะคล้ายๆกับ Innisfree Blueberry ถ้าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่านะ เออ เป็นแบบเป็นหลอดๆของ Innisfree อ่ะ ก็คือคล้ายๆกัน แต่ว่าน้องคนนี้ก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวก เออ มันก็เป็นสามบวกแต่มันก็โอเคนึกออกปะเพราะว่าเวลาเราซื้อกันแดดอะนอกจาก เอส พี เอฟ แล้วก็แบบพวก พี เอ แล้ว เราเลือกจาก texture เป็นหลักด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างชอบอันนี้เหมือนกัน ส่วนอีกอันหนึ่งไม่ชอบก็ไม่ได้ป่ะ มันเป็นดราม่าใหญ่หลวงอะไรขนาดนั้นนะ กับน้องคนนี้ อันนี้เป็น Banana Boat นะคะ เป็น Simply Protect Aqua อันนี้เป็นตัว Daily Moisture ไม่ได้หมายความว่าอันที่มันเป็นกันน้ำไม่ชอบนะ คือชอบทั้งหมดเลย แต่ว่าใช้มาเยอะมันก็หมดหมดไปนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นของดีราคาถูกด้วยอะหลอดละแบบร้อยกว่าบาทเอง แล้วเนื้อมันก็ดีมากเลย ลงไปเยอะๆ มันก็ไม่รู้สึกเหนียวหน้า แล้วมันกันแดดได้จริง เพราะมันเป็น Banana Boat นึกออกปะครีมกันแดดนี่แบบค่อนข้าง concern เนาะ หายไปเลยอีกแล้ว ชอบมากเลยอะไรที่แบบว่าทาแล้วมันจะหายไปเลยแบบเนี้ย มันคือกันแดดที่ที่ดีค่ะคุณกิติ แล้วก็มาถึง มาร์กหน้าปีนี้จริงๆก็ยังชอบบาโนบากิอยู่แต่ว่าปีนี้ได้ลองใช้มาร์กหน้าของพวก Doctor Jart อะเยอะขึ้นนะคะ จริงๆก็เป็นมาร์กหน้าอันที่ชอบเหมือนกันเพราะว่า Doctor Jart เนี่ยออกแบบแผ่นมาร์กหน้ามาค่อนข้างแนบสนิทไปกับผิวหน้าดีแล้วก็เหมือนให้พวก essence อะมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ใช้หน้าใช้คอใช้ตูดใช้ขาใช้จักแร้ใช้ไปได้หมดเลยนะตอนที่เรามาร์กเสร็จอันนี้ก็เป็นอันที่แบบค่อนข้างชอบเหมือนกัน มาถึงอีกอันนึงที่รู้สึกว่าชอบ เพราะว่าเพิ่งได้ลองใช้แล้วก็เคยลองใช้แบรนด์อื่นมาก่อน อันนี้มันก็สะดวกดี อันนี้คือสำลีค่ะ ของ Some By Mi เป็นยี่ห้อที่ดังเรื่องของน้ำตบ สามสิบ วันอันนั้นใช่ไหมน้ำตบลดสิวอะอันเนี้ยเขามาเป็นแบบสำลีที่เขาเอาไว้ใช้กับพวกโทนเนอร์แบบนั้นอะซึ่งมันทำให้เวลาเราใช้โทนเนอร์เนี่ยมันใช้โทนเนอร์น้อยลงนะคะ แล้วก็เอามาพวกแบบมาสก์หน้าได้นะ อันเนี้ยใช้กับพวกแบบฮาดะลาโบได้ เพราะว่ามันเทแบบชุ่มๆแผ่นแล้วก็แปะมันก็ชุ่มชื้นดี แต่ว่าถ้าเราเอามาใช้กับน้ำตบลาแมมันก็คงจะเปลืองนึกออกปะเออ อันนี้ก็ใช้ดีเวลาเราขี้เกียจแบบมาร์กหน้าทั้งแผ่น เพราะว่าขี้เกียจแบบรอวุ่นวายหรือว่าจะ boost หน้าตอนเช้าอะไรเงี้ยใช้เป็นสำลีพวกอย่างเงี้ยดีกว่านะคะ ดำเนินมาถึงครึ่งทางเรื่องของหน้าเรื่องของอะไรก็ก็หมดไปประมาณหนึ่งเนาะมาถึงเรื่องอย่างอื่นบ้างก็คือเรื่องของผมซึ่งก็มีเยอะเหมือนกันในปีนี้นะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทำสีผมหนักหน่วงมากแล้วก็คงจะเป็นสีแบบประมาณอย่างเงี้ยไปอีกนานๆสักพักหนึ่งเลยเพราะว่าค่อนข้างชอบสีอ่อนนะคะ มาแชมพูก็จะเป็นแชมพูที่แบบว่าเป็นสีสีเหมือนกันไม่ได้เป็นแชมพูธรรมดานะของที่ชอบ อันแรกก่อนเลยคือเป็นน้องคนนี้น้อง Philip B แชมพูดีมากถ้าเป็นเพื่อนพูดกันก็คือมึงมันดีสัสปกติแล้วแชมพูที่เป็นแชมพูสีสีแบบนี้ค่ะเวลาที่เราสระผมไปนะคะ มันจะค่อนข้างแห้งค่ะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเวลาที่แชมพูมีส่วนผสมของสีอ่ะมันจะสระแล้วแห้ง แต่ว่า Philip B สระแล้วผมนิ่มมากสระแชมพูม่วงบางยี่ห้อแล้วมันสีม่วงติดแบบติดเกินไปนะคะอันนั้นก็เกินไปนิดนึงแต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยก็คือติดแบบก็กำลังสวยนึกออกไหมเนี่ยเห็นปะเห็นที่ผมไหมเออก็กำลังสวยแล้วก็ที่สำคัญก็คือผมมันนุ่มมากไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงนะอันนี้ก็เป็นแชมพูที่แนะนำเหมือนกันแต่ว่ามันแอบแพงค่ะขวดนึงก็น่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาทแต่ว่าดีจริงๆสำหรับคนทำผมสีเงินเงินเทาๆอะไรเงี้ยถ้ามีเงินทำผมสีเทาก็ซื้อแชมพูดีๆใช้เถอะขอร้องแล้วก็อีกอันนึงที่ชอบเลยสำหรับคนทำผมสีบลอนด์สีเทาม่วงกับสีบลอนด์ไม่เหมือนกันนะสีบลอนด์คือสีขาวนึกออกไหมเอออันนี้เป็นแชมพูที่ทำให้ผมเป็นสีขาวที่ดีที่สุดถ้าเราฟอกสีผมจนถึงระดับเก้าระดับสิบอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นแชมพูที่ดีมากๆนะคะเป็น no orange shampoo คือจะไปช่วยฆ่าสีเหลืองจะทำให้ผมของเราอ่ะกลายเป็นสีเงินเงินก็คือเงินอะเงินเงินอย่างเงี้ยนึกออกปะอันนี้ดีมากแล้วก็แต่ว่าสระแล้วมันค่อนข้างแห้งค่ะก็เลยต้องใช้พวกแชมพูครีมนวดที่หมักผมอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่ามันแห้งมากแต่ว่าอันนี้เป็นแชมพูสีน้ำเงินที่ดีที่สุดตั้งแต่ใช้มาแล้วนะคะเพราะว่ามันทำให้ผมเงินมากขึ้นจริงๆมากแบบมาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากอะแบบนั้นเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ใช้ก็คือจะเป็นน้องคนนี้อันนี้เป็น conditioner ค่ะอันนี้มาจาก Sephora ค่ะเป็น Recovery Conditioner ซึ่งชอบแล้วก็แอบเปิดยากด้วยคือมันเปิดอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบใช้บีบออกมาอย่างงี้ใช่ปะแต่มันบีบไม่ค่อยออกถ้าเราใช้ไปนานๆนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสารสกัดจากมะพร้าวมังรู้สึกแล้วก็มันจะทำให้ผมของเราเหมือนหมักมะพร้าวคือมันจะนุ่มๆแล้วก็หอมๆมะพร้าวแต่ ข้อเสียก็คือมันมันนิดนึง ถ้าสมมติว่าเราเผลอไปโดนตรงแบบโคนผมอะไรเงี้ย ผมมันจะมันง่ายนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้แนะนำว่าต้องลงช่วงช่วงแบบโคนผมหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันทำให้ผมมันนะคะ ก็ลงไปปลายผมที่มันแห้งๆเนี่ยจะช่วยได้มากมากมากเลยนะ ชอบมากๆเหมือนกัน มา แล้วก็มีของอีกสองอย่างที่รู้สึกว่าถ้าไม่พูดถึงมันก็ไม่ได้ป่ะของผมปีนี้ที่ชอบนะคะ ก็คือน้องคนนี้ อันนี้คือของลาดอเหมือนกันทั้งสองอันเลยนะ ทุกคนน่าจะเห็นหนูรีวิวไปเยอะแล้ว แล้วก็ไม่พูดมากแล้วกัน เขาก็ไม่ได้จ้างอยู่ดีนึกออกปะ <laughs> อันนี้คือที่หมักผมก่อนสระผมนะคะ จะทำให้ผมของเราเนี่ยนิ่มมากนะ แนะนำเลย มันหลอดถุงหนึ่งแบบเจ็ดสิบเก้าบาทเอง แล้วก็ผสมน้ำเย็นแล้วก็ใช้นะคะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็เป็นเหมือน leave on ค่ะ ที่เอาไว้ใส่ตอนสระผมเสร็จนะคะ เวลาเรากำลังจะเป่าผมอะไรเงี้ย เราก็ใช้ตัวที่เป็นตัวเนี้ยลงไปที่ผมแล้วก็เป่าผมปกติเลยก็สวยแล้ว ส่วน setting spray ที่ชอบของปีนี้นะคะ ก็ยังชอบอันนี้อยู่ มันเป็น setting spray ของชาฮอง ทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ใดๆก็คือมันดีมากๆนะคะ มันเซ็ตผมแบบผมเกาหลีนึกออกปะผมที่ไม่ได้ตั้งใจจนเกินไปดูแบบเป็นลอนแบบพลิ้วๆอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้แข็งมากจนเกินไปแต่ก็อยู่ทรงนะ อันนี้เป็นสเปรย์ที่ค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะ ก็แนะนำทุกคนเหมือนกัน มาถึงอุปกรณ์ทำผมที่รู้สึกว่าชอบนะคะ ปีนี้เป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากน้องคนนี้นุกชอบเขามากเลย จริงๆต้องขอบคุณไดสันมากๆไหว้หนึ่งที ที่เอ็นดูนุกมาตลอดเลยไดสันทุกชิ้นที่บ้านนุกไม่มีอันไหนที่ซื้อเองเลย ขอบคุณไดสันนะคะ <laughs> คือชอบไดสันมาก แล้วก็อันนี้เป็นของที่ไดสันที่รู้สึกว่าใช้คุ้มค่าที่สุดตั้งแต่ใช้ไดสันมา นอกจากว่าไดร์เป่าผมที่คุ้มค่าอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือที่หนีบผมไดสันที่คุ้มมากๆ เป็นที่หนีบผมที่เหมาะสำหรับคนมีผมหน้าม้าที่หนีบแล้วสวยที่สุดขอ confirm เพราะว่าใช้ที่หนีบผมอะมาหลายยี่ห้อมาก ที่หนีบผมหน้าม้าเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียส แล้วที่หนีบผมไดสันอะเป็นอะไรที่หนีบผมหน้าม้าแล้วสวยมาก เพราะว่ามันโค้งพอดีมากแล้วแบบน้ำหนักมันก็พอดีมาก มันทำให้ผมหน้าม้าของเราอยู่ทรงแล้วก็สวยมาก ที่สำคัญก็คือไม่ต้องเสียบปลั๊กพกออกไปข้างนอกได้ เวลาไปทะเลสำคัญมาก คือต้องมีน้องคนนี้ติดไป ไปทริปที่ไหนนะ น้องคนนี้จะได้เป็นอย่างแรกที่ติดกระเป๋าไป มีทริปนึงที่เคยลืมเอาไปอ่ะ คือเสียใจมาก ไม่รู้จะทำยังไงนึกออกปะ อันนี้ก็คือเป็นของที่ชอบที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นนวัตกรรมที่สุดยอดที่สุดของไดสันเท่าที่เคยใช้มาเลย อยากให้เขาทำที่ม้วนผมแบบไร้สายด้วย ชอบมากๆนะ อันนี้ชอบมากๆจริงๆ ไม่ได้อวยนะ แต่มันแบบดีจริงๆ ทุกคนต้องเห็นนะ นุกใช้ทุกวันจริงๆ ถ้าแบบเราดูไลฟ์ดูอะไรกันใน ไอ จี อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกชอบนะคะ มาถึงหวีกันมาก หวีเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยรีวิวให้ดูใช่ไหม เพราะว่าไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าน้องคนนี้ได้มาใหม่ของปีนี้นะคะ เป็นหวีที่เป็นขนหมูป่า จริงๆแล้วอันนี้เป็นยี่ห้อกูดี้ ซึ่งถูกมาก สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยอะประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วไอหวีขนหมูป่าของฟิลิปบี ฟิลิปบีคือแบรนด์นี้ ฟิลิปบีเนี่ยหวีขนหมูป่าของฟิลิปบีอันละ เก้าพัน แปดพันหกร้อย ประมาณเนี้ย แล้วก็แบบวันนั้นไปเดินดูแล้วก็ทำใจไม่ได้ ถ้าเราจะต้องซื้อหวีอันละ แปดพัน นึกออกปะ ถ้าเราซื้อมาผัวคงด่านึกออกไหมว่าแบบซื้อหวีอะไรมาอะไรเงี้ย แต่ว่าก็เดินไปกูเม่แล้วก็เอ้ยจำได้ว่าวาเลนไทน์กับขวัญของ เคยรีวิวหวีอันนี้อยู่ว่าเฮ้ยมันเป็นหวีขนหมูป่าที่แบบดีอะไรเงี้ยก็เลยเออลองซื้อมาใช้ดู ถ้าพี่ขวัญกับพี่ไทยดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบอกว่าป้ายยาสำเร็จก็เก่งดีเออ ก็อันนี้ก็ใช้ดีนะคะ เอาไว้หวีแบบพวกผมมันทำให้ผมของเราเนี่ยเงาขึ้นนะแล้วก็เหมือนสางง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วนุกอะก็เลยไปซื้อหวีอย่างอื่นๆอะของกูดี้มาด้วยเป็นหวีแบบเป็นหวีซับน้ำซึ่งทุกคนน่าจะได้ดูไปในคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้เป็นคลิปของที่ต้องมีนะก็จะเป็นหวีที่ช่วยซับน้ำในผมไปด้วยนะทำให้ผมของเราเนี่ยแห้งไวมากยิ่งขึ้น ก็ดีเหมือนกันลดมากเออแนะนำทุกคนไม่แพงนะคะ เยี่ยมเลย มาถึงของสองอย่างสุดท้ายของวันนี้กันแล้วที่เราพูดมาครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน อย่างแรกเลยที่จะเอามาให้ดูเกี่ยวกับตัวนะคะ จริงๆแล้วตัวเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้ไม่ไม่เยอะเพราะว่าไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้น นอกจากเออคิวที่ใช้จักแร้ที่ใช้บ่อยๆที่เคยบอกไปว่าชอบ นอกจากบิโอเลครีมกันแดดที่ชอบนึกออกไหมว่าแบบเราชอบอะไรทุกคนก็น่าจะรู้ว่าหนูชอบอะไรอ่ะเออหนูก็เลยไปหาของที่หนูชอบมาอีกนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือโลชั่นที่หนูชอบนะจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยหนูชอบวาสลีนลาเวนเดอร์แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นน้องคนนี้นะคะอันนี้คือ Huxley Body Lotion เป็นกลิ่นที่เป็น signature ของ Huxley นะคะคือเป็นกลิ่นแบบ feeling แบบกลิ่นสมุนไพรธรรมชาติแปลกๆหน่อยเออเป็นเหมือนกลิ่นฝรั่งอะเออก็เลยชอบกลิ่นเนี้ยของ Huxley มาตลอดนุกก็ใช้ทั้งโฟมล้างหน้าครีมอาบน้ำโลชั่นครีมเคิร์มนุกก็ใช้ของเขาหมดเลยนะมาร์คเมืองนุกก็ใช้ของเขาคือนุกชอบแบรนด์ Huxley เพราะว่านุกชอบกลิ่นอโรมาของเขานะคะ อันเนี้ยก็เป็นอันที่ชอบกลิ่นของเขาเหมือนกัน แล้วก็เนื้อโลชั่นเนี่ยมันค่อนข้างจะเหลวมาก มันทำให้เวลาที่เราลงไปที่ผิวแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรมาเกาะแกะกวนใจหรือใส่เสื้อผ้าแล้วมันไม่รู้สึกว่าเออมันร้อนอะไรเงี้ยชอบมากๆ ดีเหมือนกัน เข้าไทยแล้วค่ะรีไปซื้อได้ อย่างสุดท้ายที่ชอบนะคะ คือน้องคนนี้ We Are Feel Good Sunscreen เป็นครีมกันแดดตัวที่สะใจอะมาเป็นแบบขวดหัวปั๊มแบบนี้แล้วมันดีตรงที่อะไรรู้ไหมพอมันเป็นหัวปั๊มแบบนี้เราสามารถแบบปั๊มแล้วก็ทาแล้วก็เหมือนโลชั่นทั่วๆไปอะซึ่งจริงๆแล้วครีมกันแดดตัวส่วนใหญ่อะมันชอบทำออกมาเป็นหลอดอะบางทีมันก็ไม่สะดวกแต่มันพกง่ายไงแต่อันเนี้ยคือตอบโจทย์มากแล้วแพ็กเกจมันก็น่ารักมากเลย แล้วก็กันแดดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ทาก่อนออกแดด ยี่สิบ นาทีนะคะครีมกันแดดตัวกับหน้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะก็เคยย้ำกับทุกคนไปแล้วนะคะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นฝ้ากระอย่างเงี้ยมันแก้ค่อนข้างยากนะคะ ยังไงก็ทาครีมกันแดดไว้ก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็ของบำรุงหน้าทุกอย่างเนี่ยก็เน้นบำรุงให้ชุ่มชื้นเป็นหลักเนี่ยก็จะดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่แก่มากแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเริ่มมีอายุแล้วเนี่ยก็ใช้พวกเป็น anti aging เสริมไปเนี่ยมันก็ช่วยได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆนะก็คือการที่ทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะทุกอย่างก็คือโอเคหมดเลย เหนื่อยมากหวังว่าทุกคนอ่ะจะมีความสุขกับคลิปวันนี้นะคะ แล้วก็คลิป makeup เนี่ยก็เดี๋ยวจะตามมาเหมือนกันแต่ว่า favorite makeup เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าคือนอกจากเรื่องอยากจะ save the world ว่าแบบอยากจะเป็นคนดีไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือปีนี้มันเป็นโควิดค่ะทุกคนแล้วปกติแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะรู้ว่านุกก็เป็นสายแบบเกาหลีใช่ไหมนึกออกปะแล้วเหมือนพอเป็นโควิดอ่ะมันไปเกาหลีไม่ได้มันก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วแบรนด์ต่างๆเนี่ยมันก็ออกของออกมาน้อยลงด้วย อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันไม่ค่อยมี skincare เนี่ยไม่ใช่ว่านุกไม่ค่อยซื้อนะคะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรออกมาใหม่ค่ะเหมือนทุกคนเหมือนทุกแบรนด์พยายามแบบ save cost อะคือออกของให้น้อยลงทำการตลาดตัวเดิมๆมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีอะไรได้ซื้อมากเท่าไหร่นะคะอันเนี้ยก็อาจจะต้องทำใจไว้นิดนึงว่าปีนี้คงไม่ได้มีของเยอะๆเหมือนเดิม เพราะเกิดจากโควิด ไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆนะคะ โอเค วันนี้อาจจะไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นแบบ favorite makeup เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ favorite ของผู้ชายนะคะ ลองขอพี่บอสมาได้อะเดี๋ยวพี่บอสจะมาทำให้ดูค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สิ้นปีนี้มีความสุขแล้วก็คลิปมีให้ดูเยอะมากๆ ฝากดูคลิปกันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำต่อไป บ๊ายบาย ไม่มีใครชมเรื่องทรงผมเลยวันนี้ น่ารักจะตาย